คณิตคิดเร็วการลบตัวเลขไม่เกิน 5 ชุดที่ 9 ข้อที่ 1 4 ลบ 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 0 เท่ากับ 4 ข้อที่ 2 5 ลบ 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 ข้อที่ 3 4 ลบ 3 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 ข้อที่ 4 1 ลบ 1 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 ข้อที่ 5 4 ลบ 4 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 4 ลบ 4 เท่ากับ 0 ข้อที่ 6 3 ลบ 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 3 ลบ 0 เท่ากับ 3 ข้อที่ 7 1 ลบ 0 เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 1 ลบ 0 เท่ากับ 1 ข้อที่ 8 5 ลบ 4เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 4เท่ากับ 1ข้อที่ 9 3 ลบ 1เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 3 ลบ 1เท่ากับ 2ข้อที่ 10 5 ลบ 1เท่ากับ จับเวลา หมดเวลา 5 ลบ 1เท่ากับ 4